ประชาชนชาวหาดใหญ่ก็เข้ารับการฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า สายพันธุ์โอมิครอน แล้วก็สร้างภูมิคุ้มกันช่วงเดือนรอมฎอนแล้วก็เทศกาลสงกรานต์ค่ะ เทจุดบริการฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า สนามกีฬาจิรนคร อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา ประชาชน วอล์กอินเข้ารับการฉีดวัคซีนอย่างต่อเนื่อง ส่วนใหญ่เป็นกลุ่มผู้สูงอายุเทเข้ารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้น แล้วก็กลุ่มเด็กอายุ ห้าถึงสิบเอ็ด ปีเทมาฉีดวัคซีนเข็มที่หนึ่งแล้วก็เข็มที่สองค่ะ เนื่องจากเป็นช่วงเดือนรอมฎอน แล้วก็ใกล้ถึงช่วงเทศกาลสงกรานต์ด้วย ก็เลยต้องการสร้างภูมิคุ้มกันและก็ลดอาการรุนแรงจากการติดเชื้อโควิด สิบเก้า นางสาวลักษณะคุณแก้ว ซึ่งก็พาคุณแม่นะคะวัย เจ็ดสิบหก ปีมารับการฉีดวัคซีนกระตุ้นเข็มสาม ก็บอกว่าเพื่อเป็นการสร้างความมั่นใจก่อนถึงเทศกาลสงกรานต์ เพราะว่าตนแล้วก็ครอบครัวเนี่ยมีแผนที่จะเดินทางลบบานนะคะลบบานเกิดนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ
อีกทางแม่เนี่ยเป็นผู้สูงอายุ หากว่าเกิดติดเชื้อขึ้นมานะคะ ก็เสี่ยงที่จะมีอาการรุนแรงหรือว่าเสียชีวิต ก็เลยต้องดูแลแล้วก็พามาฉีดวัคซีนเพื่อป้องกันไว้ก่อน แล้วก็อยากเชิญชวนผู้สูงอายุนะคะ มารับการฉีดวัคซีนเข็มกระตุ้นเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันกันค่ะ
ไงคะสงกรานต์แล้วงั้นพี่ ต้องพบปะผู้คนอีกมากกันพี่กลัวว่าจะพลาดไง ก็ให้แม่มารับวัคซีนก่อนเพื่อเพิ่มความมั่นใจให้กับตนเองนะคะงั้นพี่ขอเชิญชวนทุกคนที่มีพ่อแม่หรือว่าญาติพี่น้องที่เป็นผู้สูงอายุนะคะกรุณานำผู้สูงอายุให้มาฉีดวัคซีนเข็มที่สามคือเข็มบูสเตอร์นะคะข้อหนึ่งเพราะว่าจะสร้างภูมิคุ้มกันให้กับผู้สูงอายุการฉีดวัคซีนเข็มหนึ่งเข็มสองเข็มสาม ไม่ใช่เพื่อไม่ให้ติดเลยแต่เพื่อลดความรุนแรงของโรคลดภาวะการเสียชีวิตของผู้สูงอายุเพราะเชิญชวนเลยนะคะไม่ต้องกลัววัคซีนเพราะวัคซีนไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เราคิด ไวรัสต่างหากค่ะที่น่ากลัวกว่าที่เราคิดนะคะ
ด้านนางสาวศิยารัตน์สุวรรณซึ่งได้พาลูกชายวัยแปดขวบเนี่ยค่ะมาฉีดวัคซีนเหมือนกันนะคะซึ่งเป็นเข็มแรกก็ได้บอกนะคะว่ากังวลกับสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ระบาดอยู่ในตอนนี้นะคะก็เลยแค่พาลูกชายค่ะมารับวัคซีนเพื่อสร้างความมั่นใจให้กับครอบครัวและก็คนรอบข้างส่วนสงกรานต์ปีนี้นะคะตนและก็ครอบครัวเนี่ยยังไม่มีแผนการเดินทางไปไหนคงต้องเลสถานการณ์โควิด สิบเก้า กันก่อนนะคะอืม
เยอะค่ะ เพราะว่ามันเข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันด้วยอะค่ะ โดยส่วนตัวคุณแม่บอกว่า น่าจะพาน้องมาฉีดวัคซีนนะคะ เพราะว่าตอนนี้สถานการณ์ในปัจจุบันเนี่ยมันระบาดเยอะ ใช่ แล้วก็มันเป็นมาตรการที่ที่ที่ทางผู้ปกครองมั่นใจที่สุดก็คือต้องพาน้องมาฉีดวัคซีนก่อนนะคะใช่